วันนี้ก็เป็นวันที่ 4 แล้วนะ จากสาวญี่ปุ่นใช้ชีวิตที่ญี่ปุ่นมา 3 ปี ก็มาย้ายประเทศมาที่อเมริกาครั้งแรกของเรานะคะ ครั้งแรกที่มาเหยียบสนามบินที่อเมริกาก็คือช็อกจ้า <laughs> ช็อกกับห้องน้ำเลยจ้า แต่ก็ไม่เป็นไร เราก็จะค่อยๆปรับตัวไปกันนะ ก็ตอนนี้เราก็เป็น K1 visa นะ เราแต่งงานภายใน 90 วันค่ะ ก็อยู่บ้านทำกับข้าวให้ว่าที่สามีนะ ตอนเช้า 6 โมงครึ่ง แล้วก็เตรียมกับข้าวเพื่อที่จะทำตอนเย็นนะคะ วันนี้เราจะทำไก่ย่างสูตรสมุนไพร ส่วนผสมที่เราใช้ก็มีขมิ้น กระเทียม ตะไคร้ ซีอิ๊ว black pepper milk white pepper แล้วก็หอยนางรมนะคะ แล้วก็ใช้ถุงมือคลุกเคล้าคลุกเคล้าให้เข้ากันอ้อ แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรนะผักชีค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปนิดหน่อย หมักไว้ประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะคะ เราเริ่มย่างเมื่อตอนประมาณบ่าย 2เราหมักไว้เมื่อตอนประมาณ 8 โมงเช้าค่ะ นี่ก็เสร็จแล้ว
อุ้ยตั้งตัง Wake up.
ก็รู้สึกว่าตื่นเช้ามา 6 โมงครึ่งเหมือนเวลามันผ่านไปเร็วมากเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผม
สิ่งที่เราต้องดูแลก็คือมีน้องๆอีก 2 ตัว 2 เจ้าที่เราต้อง take care ดูแล แล้วก็ต้องพาไปฉี่ชี้อือๆข้างนอก ไหนเราก็ให้เวลาส่วนตัวของเราบ้าง วันนี้ก็เป็นวันแรกที่เรามาลองใช้จิมเหมือนเป็น Public เขาเรียกว่าที่สาธารณะในหมู่บ้านแห่งนี้นะคะ นี่ ก็ K1 visa ใช้เวลารอไปทั้งหมดประมาณ 1 ปีกับอีก 2-3 เดือน แล้วก็เราก็บินมาที่นี่ ก็ถือว่าไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะคะ เราก็
มามี่อร่อยไหม
รู้สึก ตกใจเหมือนกันว่าได้มาที่นี่เร็วเหมือน
อร่อย Pineapple fried rice อร่อยนะ
กัน จะเป็นยังไงนั้นก็ติดตามกันต่อไปค่ะ
อร่อย
ต่อไปก็คือต้องแต่งงานกันภายใน
อร่อยเหรอ
90 วัน แล้วก็ get green card ค่ะ บ๊ายบาย